มาโอเค คราวนี้ วันนี้ก็จะเป็นโจทย์ยากของวันนี้จนถึงข้อที่ 90 กว่าๆจะเป็นเรื่องกราฟอย่างเดียวเลยนะ ก็เขาเรียกว่าอะไร ก็ต้องใช้ความรู้จากคราวที่แล้ว ถ้าใครจำอะไรไม่ได้จากคราวที่แล้วบอกแล้วกันนะ โอเค จากการเคลื่อนที่ ซึ่งแสดงด้วยกราฟความเร็วเวลา อันนี้เป็นกราฟอะไรครับ VT เนาะ โอเค กินเวลานานเท่าไหร่วัตถุจึงกลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้น การที่กลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้น แปลว่าอะไร การที่กลับ อันนี้ต้องแกะประโยคก่อนนะ มาที่จุด เริ่ม ต้นนั้นอะแปลว่าอะไร การที่กลับมาจุดเริ่มต้นแปลว่า การกระจัดเท่ากับศูนย์ข้อนี้ต้อง ถ้าได้ตรงนี้แปลทำข้อสอบ แปลว่าทำข้อสอบข้อนี้ได้ แต่ถ้า ตรงนี้ไม่ได้ก็แสดงว่าทำข้อนี้ไม่ได้ โอเคไหมแค่นั้นเอง แปลว่าการกระจัดเท่ากับศูนย์โอเคไหม ให้กราฟ VT มา อยากหาการกระจัด ใช้อะไรเชื่อมครับ ฮัลโหล ตอบหน่อยชื่นใจ ให้กราฟ VT อยากหาการกระจัดใช้อะไร มาหาพื้นที่ถูกต้องใช้
พื้นที่ค่ะ
area โอเคไหมเพราะฉะนั้น เราก็มาดูกราฟกันนะ โอเคนะเขาบอกว่ากลับมาจุดเริ่มต้นแปลว่าอะไร area รวมๆอ่ะ รวมๆกันแล้วอ่ะจะต้องเท่ากับ0ก็คือเท่ากับการกระจัด ที่จุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเราต้องมารวม area กันก่อน โอเคไหมโอเค โจทย์เขาถามว่ากินเวลานานเท่าไหร่ แปลว่าอะไร แปลว่านี่มาดูนี่ครับ กราฟเนี่ย มันสิ้นสุดตรงไหนเขาไม่ได้บอก เข้าใจปะ เขาไม่ได้บอกว่ามันอยู่ที่10วิเขาไม่ได้บอกว่ามันอยู่ที่11วิข้อนี้ต้องดูกราฟให้แม่นนะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่ากราฟนี้มันสิ้นสุดตรงไหน คือกราฟนี้มันต่อไปเรื่อยๆ แล้วเขาถามว่า ไปถึงที่ t เท่ากับเท่าไหร่ แล้วจะได้การกระจัดเท่ากับ0เพราะฉะนั้นข้อนี้คือกราฟมันยาวไปเรื่อย เรามีหน้าที่หาว่า t ที่ t เท่ากับเท่าไหร่ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น ให้เรามารวมเขาเรียกว่าอะไร พื้นที่กันก่อนดีกว่า โอเคนะ พื้นที่แรกคือพื้นที่ตรงนี้ จึ๊ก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  นะ อันนี้พี่ให้ A1 เป็นพื้นที่ A1 โอเคไหมโอเค หลังจากนั้นพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่ใต้แกน x ใช่ไหมโอเคนะ สังเกตว่าเรายังไม่รู้ว่า ความยาวของ พื้นที่อันนี้ไปถึงที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ให้พี่แนะนำว่าให้หาแยกสามเหลี่ยมตรงนี้ ให้เป็น A2 โอเคไหม และ สี่เหลี่ยมที่ยังไม่รู้จุดสิ้นสุด ให้เป็น A3 โอเคไหมเพราะฉะนั้น ตอนนี้เรามีพื้นที่ 3 พื้นที่โอเคไหม โอเคนะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่า A1 บวก A2 บวก A3 นั้นน่ะต้องเท่ากับ 0 คือเท่ากับการกระจัดเท่ากับ 0 ที่เราแกะจากโจทย์มา โอเคไหมA1 คือพื้นที่อะไรครับพื้นที่รูปทรงอะไร ดูซิมันเป็นอะไร A1 รูปทรงอะไรเอ่ย
มันน่าจะเป็นไอ้นี่ไหมอ่ะสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมไหมหรือว่าเป็นคางหมูอะ
มันเป็นคางหมูได้เลยไม่จำเป็นต้องแยก
คางหมู
หรือจะแยกก็ได้ถ้าคนดูคางหมูไม่เป็นโอเคไหมมันคือคางหมู คางหมูคือ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานด้านคู่ขนานข้างบนข้างล่าง มันไปถึง5วิก็เท่ากับ5ใช่ไหม แล้วก็ ข้างบน ตรงนี้เท่าไหร่3เนาะ1 0ถึง3ผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูงเพราะฉะนั้นสูงก็ต้องเป็นด้านนี้คือบวก10ใช่ไหม อันนี้ได้8ตัดกันเหลือ4 4คูณ10ก็คือ40เมตร A1 ได้แล้วโอเคนะ โอเคคราวนี้มาดู A2 A2 มันคืออะไรครับสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้เนาะ1ส่วน2คูณฐานจาก5ไป6คือกี่วิครับ คือ1วินะ
หนึ่งครับ
1เนาะโอเค และคูณสูงสูงก็คือที่ทิ่มลงมาเนี่ยเนาะโอเคสูงมันคืออะไรครับ
-5ค่ะ
-5ถูกต้องเอาเครื่องหมายด้วยปะเนี่ยเอาเครื่องหมายลบด้วยเปล่า เอาด้วยเปล่า เอาด้วยเพราะอะไรครับเขาถามการกระจัดการกระจัดต้องคิดเครื่องหมายด้วยโอเคไหม เราก็ติดไว้-5ส่วน2เมตรโอเคนะ โอเค คราวนี้ที่มีปัญหาคือ พื้นที่ A3 ซึ่งเราไม่รู้จุดสิ้นสุด A3 เป็นรูปอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆใช่ปะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันคือ กว้างคูณยาวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาด้านกว้างก่อนด้านกว้างตรงนี้สูงขึ้นมาเท่าไหร่ครับ ด้านกว้างสูงขึ้นมาเท่าไหร่-5นะถ้าใครไม่เข้าใจบอกนะ-5โอเคไหม โอเค
-5
แต่ด้านยาวเรารู้ไหมครับ ด้านยาวตรงนี้เราไม่รู้เพราะมันยาวไม่สิ้นสุดเนาะแต่มันเริ่มตั้งแต่ 6 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นด้านยาวพี่ให้เป็น x แล้วกันนะ เราไม่รู้ใช่ปะ ก็คูณ x ไปโอเคก็ได้ลบ 5x โอเคนะคราวนี้ก็ตั้งสมการเลยจากสมการนี้ก็มา a 1บวก a 2 a 3 a 1 40 a 2คือลบ52 5ส่วน2แล้วก็ a 3 a 3ก็คือลบ 5x โอเคนะ ทั้งหมดรวมกันแล้วต้องได้เท่ากับ 0โอเคปะครับ โอเคมาดูกัน การแก้สมการเราไม่ชอบตัวส่วนเราไม่ชอบติดส่วนใช่ไหมมันมีตัวส่วน 2 อยู่แล้วก็ 2 คูณตลอดทั้งสมการว่า2คูณ40จะได้80 5ส่วน2คูณ2ได้5ลบ5คูณ2ได้ลบ10 x 0คูณ2เท่ากับ0โอเคนะ พี่ขีดเส้นแป๊บนึงจะได้รู้ว่ามันคนละอันกันนะ โอเค80ลบ5แล้วก็อะไรครับจริงๆก็แล้วแต่ไม่ต้องคือใครจะเอา5ตัดตลอดก็ได้นะเพราะว่าทุกตัวมันมีตัวประกอบเป็น5เลยแต่ว่าพี่ไม่ลบแล้วกัน เหลือ75ลบ10 x ใช่ไหม เท่ากับ0 x ย้ายข้างไปจะได้ 7.5 โอเคไหม โอเค 7.5 ตอบเลยหรือเปล่า มันไม่มีช้อยเพราะฉะนั้นตอบเลยไม่ได้ 7.5 ไม่ใช่คำถาม ของโจทย์แต่คำถามของโจทย์คือ ไปสิ้นสุดที่วินาทีเท่าไหร่โอเคไหม เพราะฉะนั้นไอ้วินาทีตรงนั้นน่ะคือจุดสิ้นสุด t ใช่ไหม x ตรงนี้เราเริ่มตั้งแต่วินาทีที่เท่าไหร่ครับ ที่6นะโอเคเพราะฉะนั้น x t ก็คือ6และนับต่อไปอีก x จริงปะ เพราะฉะนั้น6บวก 7.5 ก็เท่ากับอะไรครับ 13.5 second ตอบชึบชึบ โอเคนะ ข้อนี้เข้าใจหรือเปล่า ฮัลโหล
เข้าใจค่ะ
โอเคข้อนี้เป็นแนว
เข้าใจ
พี่คะ
ครับ
หนูสงสัยอะไอตรงสี่เหลี่ยมคางหมูอะถึงอีกด้านหนึ่งมันไม่ครบอะมันก็เรียกว่าเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมอะ
ว่า อ่าฮะ ใช่ใช่ถูกต้องสี่เหลี่ยมคางหมูจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบตัด นี้หรือแบบนี้อันนี้คือรูปแบบของข้อนี้ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ นี่แบบนี้โอเคไหม แต่ไม่ใช่แบบนี้นะแบบนี้ไม่ถูกนะแบบนี้ไม่ใช่คางหมูนะ โอเคนะแบบนี้ไม่ใช่คางหมูนะโอเคนะครับ โอเคนะ อันนี้คือคางหมูอันนี้คือคางหมูแต่อันนี้ไม่ใช่คางหมูเห็นไหม โอเคมา เพราะฉะนั้นคือสี่เหลี่ยมคางหมูมันคืออะไรครับ จริงๆแล้วสี่เหลี่ยมคางหมู ถ้าเราจะดูให้ อภิสอนเลยกัน ถ้าเราจะดูให้ชัดเจนสี่เหลี่ยมคางหมูมันต้องมองและตัดเป็นสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมได้เข้าใจปะ เห็นไหมแต่อันเนี้ยมันตัดไม่ได้ มันตัดเป็นสามเหลี่ยมไม่ได้เห็นไหม มันตัดเป็นอันนี้สามเหลี่ยมอันนี้สี่เหลี่ยม แต่อันเนี้ยไม่ใช่สามเหลี่ยมเห็นไหมเพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือ ถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นคางหมูจริงหรือเปล่า ให้เราพยายามตัด ให้ได้สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมโอเคนะ นี่ปึ๊บปึ๊บนี่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมโอเคนะประมาณนี้แหละ โอเคนะนี่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมคางหมูทำไมพี่ถึงรู้ว่ามันต้องตัดเป็นสามเหลี่ยมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสูตรของมันอ่ะมันมี1/2คือ สูตรการหาพื้นที่ที่มี1/2เนี้ยมันมีความเป็นสามเหลี่ยมปนอยู่ด้วยไงเพราะสามเหลี่ยมมันคือ1/2คูณฐานคูณสูง จริงๆรูปของสี่เหลี่ยมคางหมูมันคือ เอาสูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมมารวมกับพื้นที่สามเหลี่ยมมันเลยให้ได้เป็นเศษ1/2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูงโอเคไหม เพราะฉะนั้นตัดให้เป็นสามเหลี่ยมให้ได้โอเคจบข่าวเป็นคำถามที่ดีครับ โอเคอ่ะลืมไป มา ต่อไป สรุปคือข้อเมื่อกี้นะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแนวที่เขาเรียกเป็นแนวโจทย์ที่เราไม่รู้จุดสิ้นสุดของกราฟโอเคไหมเราต้องหาเองโอเคไหมเป็นแนวแนวหนึ่ง มา ข้อ92อ่านโจทย์เลยนะเดี๋ยวพี่ก๊อปไปวางก่อนนะ ชึบชึบชึบ นะฮะอ่านโจทย์เลย สมมติกราฟนี้แสดงความสัมพันธ์ของอัตราเร็ว v ฮะv แล้วกันนะ และเวลา s เวลา t vt กราฟนี้เป็นกราฟ vt ของจรวดเครื่องหนึ่งซึ่งตกกลับมายังโลกหลังจากเชื้อเพลิงหมด ใน หมดระยะเวลานับจาก เขาให้หาว่า ก็คืออันนี้เป็นการที่เป็นการเคลื่อนที่ของจรวดซึ่งตกกลับมายังโลกนะโอเคนะ เครื่องหนึ่งซึ่งตกมายังโลกหลังจากเชื้อเพลิงหมดใน ระยะเวลานับจากจรวดขึ้นจากพื้นจนถึงตกลงผิวพื้น มีทั้งหมดกี่วินาทีโอเคไหมข้อนี้จริงๆแล้วก็คือ กราฟอะไรครับ VT เขาถามว่าอะไร ตกจรวดขึ้นไปและตกลงมาโอเคเราก็มาวาดก่อนนะวาดรูปก่อนเพื่อความเข้าใจโอเคไหม จรวด ขึ้นไป เขาบอกว่าอะไรครับเชื้อเพลิงหมด ตกกลับลงมาปึ้ม โอเคไหม การที่ตกกลับลงมาแปลว่าอะไรครับ เหมือนเดิมเหมือนข้อเมื่อกี้เลยมาอยู่จุดเดิมแปลว่าอะไรครับ
การกระจายเป็นศูนย์
การกระจัดเท่ากับ0โอเคไหม โอเค ข้อนี้เราพี่โอเคการกระจัดเท่ากับ0แปลว่าอะไรมาดูกราฟกันโอเคนะ พี่ให้กราฟตรงนี้คือจุดที่1กราฟตรงนี้จุดที่2กราฟตรงนี้คือจุดที่3และกราฟนี้มันคืออะไรครับมันคือกราฟที่ ไม่รู้ไปจบจุดที่ไหน ให้จุดสิ้นสุดคือจุดที่4โอเคไหม เพราะว่ากราฟนี้เขายังไม่บอกว่ามันสิ้นสุดตรงไหนเขาบอกว่ากลับมา ถึงที่เดิมแต่ไม่ได้บอกว่าเวลา เพราะฉะนั้นเขาถามอะไรครับเขาก็ถามเวลาแหละเขาก็ถามเวลาทั้งหมดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถาม t ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ โอเคไหม มาดูกันคราวนี้เราต้องเข้าใจก่อนโอเคนะว่า เราต้องมาใส่ก่อนว่าจุดที่1 2 3 4ในกราฟอะอยู่ตรงไหนของรูปโอเคไหมจุดที่1แน่นอน ต้องอยู่ ที่พื้นแน่นอนและจุดที่4แน่นอนต้องกลับลงมาโอเคไหม คำถาม พี่ถามคือจุดข้างบนสุดอะคือจุดไหน2หรือ3
สองไหมครับ
จุดสูงสุดมันคือจุดที่เป็นยังไงครับมันจะตกลงมาแปลว่าความเร็วเป็นศูนย์มันต้องจุดหยุด
ความเร็วเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นต้องเป็นสาม
ถูกต้องเป็น3อ้าวแล้วจุด2อยู่ตรงไหนจุด2ไม่รู้อยู่ตรงไหนเราให้อยู่ตรงนี้ครับเพราะจุด2มันคือจุดที่ น้ำมันหมด แต่การที่มันน้ำมันหมดมันจะตกเลยไหมไม่ใช่ไหมพอมันน้ำมันหมดมันก็จะเลยไปก่อน น้ำมันหมดก็คือเชื้อเพลิงหมดก็คือไม่มีไอพ่นพอไม่มีไอพ่นมันจะยังไม่ตกกลับลงมามันก็จะขึ้นไปก่อนด้วยแรงเฉื่อย แล้วค่อยตกลงมานึกภาพออกไหม นึกภาพออกนะโอเคนะก็คือมันขึ้นไปด้วยความเร่งชีดน้ำมันหมดปึ้มแต่มันก็ไม่ตกมาเลยเพราะว่ามันก็ต้องเลยไปนิดนึงก่อน แล้วค่อยตกลงมา เข้าใจนะ โอเคเพราะฉะนั้นเขาก็ถามว่าอะไรครับ ถามว่า กี่วินาทีถึงกลับมาที่ผิวโลกแปลว่าการกระจัดเท่ากับ0อันนี้เป็นกราฟ VT อยากรู้การกระจัดใช้อะไรเชื่อมครับ
พื้นที่
พื้นที่ถูกต้อง เก่งมากภูมิใจมากโอเคไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูก่อนว่าพื้นที่มีตรงไหนบ้างโอเคไหมโอเค พื้นที่ของที่อันนี้ก็คือ พื้นที่ที่1พี่ให้เป็นอะไรครับสามเหลี่ยมไปเลย โอเคนะอันนี้เป็น A1 โอเคนะ ส่วนที่พื้นที่ที่2เจ้าปัญหาซึ่งเราไม่รู้ไปจบที่ไหน แต่พี่วาดรูปแบบนี้ โอเคนะ ให้จบที่ A2 โอเคไหมครับ พี่ขอลบตรงนี้นะเพราะเดี๋ยวมันจะมีทริคนิดนึงโอเคไหม โอเคนะอ่ะ มาดูกันเพราะฉะนั้นหาพื้นที่1ก่อน มันก็เพราะฉะนั้น A1 บวก A2 ก็ต้องเท่ากับ0เท่ากับการกระจัดรวมทั้งหมดใช่ไหมคราวนี้เราก็ต้องมา A1 A1 คือสามเหลี่ยม1ส่วน2คูณฐานจาก0ถึง12วิโอเคนะคูณสูงสูงขึ้นไปตรงนี้30โอเคนะ โอเคก็ตัด3 6 18โอเคไหม3 6เดี๋ยวแป๊บนึงนะข้อนี้มันจะเลื่อนนะข้อนี้ขอโทษทีนะข้อนี้รูปมันจะไม่สวยเพราะว่าพี่ก็ทำผิดมาทำแล้วไม่เชิญช้อย โอเคนะมาดูนะ มาดูตรงนี้นะพี่ขอโทษนะดูดีๆนะข้อนี้มันวาดรูปไม่สวยนะ จุดเนี้ยมันตรงกับเลข3จุดนี้มันตรงกับเลข6เพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องตรงกับเลข9เพราะตรงนี้พี่เขียนเพราะฉะนั้น9ต้องอยู่ตรงจุดตัดพอดีนะนี่คือจุด9นะมันวาดรูปมาไม่สวยเพราะฉะนั้นพี่ขอลบก่อน เพราะฉะนั้นต้องลบใหม่พี่ทำผิดอีกแล้วเนี่ยพี่เตรียมสอน1ส่วน2ฐานจุดตรงเนี้ย คือ9นะเพราะมันเลื่อนเลขมันเลื่อน คูณฐานคูณสูงคือ30เหมือนเดิม โอเคนะ เพราะฉะนั้น มันจะตัดประหยัดมาได้135โอเคไหม คูณถูกแล้วพี่คูณถูกว่า9 9 3 21 21 0นะ2 1 2 2 2 1 2 1นะ9 3 27 9 2 9 2 9 3 2 3 6เหลือ5โอเคถูกต้อง พี่ก็ทำมาแล้วทำไม งงจังโอเคเพราะฉะนั้นพื้นที่แรกเราได้แล้วเก็บไว้ก่อน เห็นนะ คราวนี้พื้นที่ที่2ในตัวปัญหาโอเคไหมปัญหายังไงมาดู พื้นที่2เนาะ มันคือสามเหลี่ยมเหมือนกันเนาะ1ส่วน2คูณฐานตั้งแต่เลข9ไปถึง t ตั้งแต่9ถึง t นะ เราไม่รู้เพราะฉะนั้นพี่ให้ฐานเป็น x ไว้ก่อน คูณกับ x โอเคนะ และคำถามคือ มันสูงเท่ากับเท่าไหร่สูงมันคือแนวนี้ใช่ไหม มันสูงเท่ากับเท่าไหร่ สูงก็ไม่รู้นะครับ ข้อนี้โหดตรงที่สูงก็ไม่รู้โอเคนะเพราะฉะนั้นส่วนสูง พี่ให้เป็น y โอเคไหมให้ y ตรงนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ติดทั้ง x ทั้ง y เลย1ส่วน2คูณ x คูณ y โอเคไหม ซึ่งค่า y เนี่ยมันคืออะไรครับ ความเร็ว ตอนตกลงมา โอเคไหมความเร็วที่ตกลงมา เห็นนะค่า y คือความเร็วที่ตกลงมา เพราะว่าแกน y มันเป็นค่า v โอเคไหมเพราะฉะนั้นพี่จะไม่พูดเป็น y ละ พี่จะพูดเป็น v ที่มันตกมาถึงพื้น โอเคไหมความเร็วที่มันตกมาถึงพื้น โอเคนะ เพราะฉะนั้นให้เป็น v เห็นปะครับ คราวนี้ เราไม่รู้ทั้ง x ทั้ง v โอเคไหม เราหาอะไรได้ พี่ว่าเราหา v ได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจาก 3 ถึง 4 โอเคนะ มันคืออะไรครับ มัน คือ การ ตกอิสระ จาก 3 ถึง 4 ตรงนี้ มันคือการตกอิสระ เพราะฉะนั้นการตกอิสระความเร็วต้นต้องเท่ากับ 0 โอเคไหม A ทิศลงเหมือนกันคือ 10 โอเคไหม โอเคนะ โอเค และอะไรครับ และเรารู้ u รู้ v แล้วเราก็อยากหา v เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมโอเค อยากหา v เท่าไหร่ เราต้องหาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคืออะไรครับ เราต้องหาอีกตัวหนึ่งก็คือ เวลาโอเคนะ ซึ่ง เวลาของการตกจาก 3 ถึง 4 เนี่ย เวลา จาก 3 ถึง 4 เนี่ย มันคือเวลาช่วงนี้ นี่ ช่วงนี้ มันก็คือ x ของเรานั่นเอง โอเคนะ มันก็คือเพราะฉะนั้น t เท่ากับ x โอเคนะ เพราะฉะนั้นก็ยังติด x อยู่ โอเคไหม รู้ u รู้ a รู้ t หา v ใช้สูตรไหน ใช้สูตรไหน ใช้สูตร อุ้ย โทษที พี่ว่า แต่มันก็ได้เหมือนกันนี่หว่า วันนึงนะ v a t a 10 การตกอิสระ a เท่ากับ 10 เพราะฉะนั้นลองใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ v square เท่ากับ u square บวก 2 as โอเค เอ้ยไม่ใช่ v เท่ากับ u บวก at v เท่ากับ u บวก at โอเคไหม เพราะฉะนั้น v คือ เท่าไหร่ไม่รู้ โอเคไหม u เท่ากับ 0 โอเคนะ a เท่ากับ 10 t เท่ากับ x เพราะนั้น v เท่ากับ 10x เพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว v เท่ากับ 10x โอเคไหมเพราะฉะนั้น a 2เท่ากับ1ส่วน2 x v เท่ากับ 10x ก็คูณ 10x ไปด้วยโอเคไหมก็เท่ากับ 5x กำลัง2 v เท่ากับ 5x กำลัง2เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็ ตรงนี้ a 2เท่ากับ1ส่วน2เอ้ยไม่ใช่ก็คือ 5x กำลัง2โอเคนะคราวนี้เรามาดู a 1บวก a 2เท่ากับ0 a 1คือ135โอเคนะ ก็ลบ a 2 a 2มันอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นลบ 5x กำลัง2เท่ากับ0เพราะฉะนั้น x กำลัง2เท่ากับ135หาร5 5 2 5 7โอเคนะเพราะฉะนั้น x กำลัง2เท่ากับ27โอเคนะได้ละ x กำลัง2เท่ากับ27 x กำลัง2เท่ากับ27เพราะฉะนั้น x ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย x 1ก็ประมาณ เท่าไหร่5 5 25 6 6 3 6เพราะฉะนั้นมันต้องประมาณ5กว่า5กว่าโอเคไหมเพราะฉะนั้น x ก็คือ5กว่า เพราะฉะนั้น x ตรงนี้คือ5กว่าโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเขาถาม t t คืออะไรครับ t คือ ระยะเวลาทั้งหมดเลยนะโอเคนะก็คือตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบโอเคไหม โอเคแต่กราฟตรงนี้มันถึงแค่9ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต่อไปอีก x คือ t เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับ t เท่ากับ9บวก x โอเคนะ9บวก5กว่ากว่ามันก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ14กว่ากว่า14กว่ากว่าคือข้อไหน
ข้อสี่ค่ะ
ข้อ 4ถูกต้อง โอเคนะข้อนี้ก็คือเทคนิคที่พี่สอนก็คืออะไรครับ ไม่ต้องถอดรากที่2ให้เป๊ะๆเพราะมันถอดเป๊ะๆไม่ได้ให้เราประมาณเอาโอเคนะ5กว่ากว่าโอเคนะเราไปบวกแล้วค่อยดู choice โอเคนะข้อนี้ พอดีพี่มันใช้ได้หลายวิธีไงแล้วเวลาพี่เขียน พี่นึกวิธีนี้ออกใช่ไหมพี่นึกสูตรนี้ออกแต่จริงๆพี่เตรียมมาอีกวิธีนึงพี่เลยงงว่าจะเอาอันไหนดีแล้วพี่ก็ลุยวิธีนี้ไปง่ายกว่าโอเคไหมคือมันใช้อีกสูตรหนึ่งก็ได้ แต่ให้เรา ดูตามนี้ไปก่อนโอเคเพราะฉะนั้นพี่จะสรุปอีกครั้งหนึ่งพี่รู้ว่าพี่พูดงงมากเลยเพราะพี่ก็งงเหมือนกันโอเคไหมก็คือสรุปข้อนี้ปล่อยจรวด ต้องเข้าใจก่อนต้องวาดรูปได้ก่อนว่าจรวดขึ้นไปตรงนี้ ปุ๊บ เชื้อเพลิงหมดก็เลยไปและตกอย่างอิสระโอเคไหมโอเคเราดูจากกราฟเราต้องวาดภาพให้ได้แบบนี้โอเคไหมถ้าวาดภาพได้แบบนี้ถือว่าทำเสร็จไปแล้วครึ่งข้อโอเคไหม พอตกมาที่เดิมการกระจัดเท่ากับ0การกระจัดเท่ากับ0ก็คือพื้นที่ใต้กราฟบวกกันได้เท่ากับ0โอเคไหมพื้นที่แรกง่ายมากแต่อย่าลืมตรงนี้รูปมันไม่ดีขีดตรงนี้ต้องเป็น9โอเคนะไม่ใช่12มันใกล้12แต่มันต้องเป็น9พี่ทำผิดมาแล้วโอเคนะ ปุ๊บพื้นที่1ได้แล้วง่ายๆแต่พื้นที่2มันก็คือสามเหลี่ยมใช่ไหม1ส่วน2คูณฐานคูณสูงโอเคไหมโอเคข้อนี้1ส่วน2ฐานคืออะไรตรงนี้เราไม่รู้เราก็ใส่ x ไปก่อนโอเคไหมสูงข้อนี้บังเอิญก็ไม่รู้แต่ส่วนสูงมันคือแกน y คือ v ใช่ไหมเราก็ใส่ v ไปก่อน โอเคนะเพราะฉะนั้นฐานเพราะนั้นเราติดทั้ง x ทั้ง v เราต้องหาตัวใดตัวหนึ่งโอเคไหม งั้นข้อนี้ พี่ก็จะให้หา v ก่อนโอเคไหมโดยการดู 3.3 มาจุด4คือการ ตกแบบอิสระตกแบบอิสระ u เท่ากับ0 a เท่ากับ10 v เราอยากรู้ คราวนี้มันจะเหลือ s กับ t จริงๆ s เราก็รู้นะ s มันคือ135แต่เราพี่ไม่เอาพี่เอา t โอเคไหมมันจะทำได้อีกวิธีหนึ่งถ้าเรา เอา s มาใช้ มันก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งซึ่งได้เหมือนกันซึ่งเป็นวิธีที่พี่ทำมาก่อนหน้านี้แต่เมื่อกี้พี่คิดได้แบบนี้พี่ก็เลยลุยแบบนี้ไปก่อนโอเคไหมเพราะฉะนั้น t ก็ไม่รู้แต่ t เราให้เป็นตัวแปร x ไว้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ให้เป็น x มาโอเคไหมรู้พวกนี้ก็จะใช้สูตรนี้ v เท่ากับ u บวก at แทนไปแทนมาจะได้ v เท่ากับ 10x โอเคนะเราก็เอา v ไปแทนใน a 2โอเคไหม แทนไปแทนมา a 2จะเท่ากับ 5x โอเคไหมเพราะฉะนั้น a 1บวก a 2เรารู้เราติดตัวแปรตัวเดียวแล้วเราเท่ากับ0เราก็แก้ตัวแปรนั้นได้ไหม x ตัวนั้นให้คิดคร่าวๆก็คือ5กว่าๆโอเคไหมแต่อย่าลืม x ไม่ใช่คำตอบที่เขาหานะ x มันคือระยะเวลาจาก9วินาทีถึงกี่วินาทีไม่รู้ซึ่งกี่วินาทีตรงนั้นน่ะคือที่เขาถามโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราอยากรู้เวลาทั้งหมดเราก็ต้องเอา9บวกกับ x 9บวก5กว่าๆคือ14กว่าๆจบข่าว โอเคนะ ข้อนี้มันทำได้หลายวิธีมันทำตรงนี้ได้หลายวิธี โอเคนะ แต่สรุปก็คือข้อนี้มันไม่รู้ทั้ง x และ y ต้องไปหา y ก่อน โอเคนะแล้วก็วาดรูปนี้ให้ได้นะ ต่อไป ข้อ